สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่องสามข้าวพาป่วนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คาเฟ่แมวค่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องซื้อค่าเข้าก่อนนะคะ ก็จะมีเป็นสองราคานะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ก็คือต่อ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็สามารถไปเล่นกับน้องแมวได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้อาหารแมวนะคะ เพื่อนๆก็สามารถซื้ออาหารแมวเลียและอาหารกระป๋องได้นะคะ
อ่า ตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่แมวกันแล้วนะครับ ชื่อ Cat Station นะครับ ก็จะเหมือนบรรยากาศก็จะเหมือนกับรถไฟนะครับผม
อันนี้ของเราหรือเปล่าที่หนูจับไม่ถึง
ใช่ค่ะ
จับไม่ถึงนี่หนูจะต้อง
แมวเขาโตไม่ได้นะลูก มันเป็นคอนโดแมวค่ะ
ดูสิเด็กมีหลายชั้นเลย
ใช่ ลูกเขาเบาๆนะ
อ้วน
นี่ที่นี่ก็มีอาหารแมวให้นะครับ ก็มีอาหารแมวเลียนะครับ ยี่สิบห้าบาท แล้วก็อาหารเปียก หกสิบบาทนะครับ
มันมาแล้วมันอยากกินอีก วันนี้เหรอ ขอด้วยขอ อุ้ยอาหารด้วยอาหารหนึ่งเม็ด
ก็หอมลูกชอบไหมครับ
ตัวนี้แยกกินตัวนั้น
เหรอ ส่วนคนคนนี้ก็เล่นเป็นทานอสอยู่แล้ว
เขาหิวแน่เลย พี่รู้ยังไงไม่ไม่ดูมันนะ
โอ้ตัวนี้พุงเป่งไม่ได้อ้วนนะ
โอ้ท้อง
มันท้องใช่ไหม
ใช่ตัวนี้แหละหนูดูรู้ว่ามันอะไร มันขาสั้นไง นี่ไงอ๋อพันขาสั้นหนูก็ว่าทำไมขามันสั้น ก็น่าจะใช่แหละ มันจะแรกของเล่นเขามายา มันกำลังหิวจัด ที่เป็นนมเย็นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แมวบอกพ่อเอง
หนูวางให้มันเหรอลูก
อ้าวเนี่ยมันหกเอง
เอาเหรอ
มันเลียเลียเลียมันก็ได้
เดี๋ยวต้องเช็ดนะไอ้ที่มันหกอ่ะ เดี๋ยวพ่อเช็ดให้ อะไรนะครับเข้าใหม่ แมวทำอะไรนะครับ
เลียมือตัวเองเนี่ย
เรียนเป็นตัวเองเหรอครับ หนีข้าวหอมไปเนี่ย
หนูเห็นน้องแมวเขาไปดมอ่ะ นี่นะคะนี่
อืม
เต็มเลยมือเนี่ย
เออแมวขนร่วงง่ายนะ
ไม่ถ้าหนูแพ้ขนแมวนี่ก็คือเสร็จเลยนะ บางอันบางอันแพ้
ถ่ายรูปเข้าใหม่นะ โอเค
ไหนอ่ะ ไหน
ข้าวหอมนะครับกำลังจะล่อล่อล่อลวงแมวด้วยของเล่นนะครับ ปรากฏว่าน้องแมวก็ไม่สนใจ
น้องแมวกำลังล่าอยู่ค่ะ นี่เอามาผสมกันเนี่ย ไม่
ไปเลย
ตอนนี้นะคะเราก็เล่นกับแมวเสร็จแล้วนะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ก่อนที่เราจะลาไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกงกิ้งให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย